แม่พ่อ หนาว <laughs> คือบ่ลมหนาวบ่ ฮะหนาวบ่ลูก <laughs> กับสบายดีกับสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วก็ซองสาวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้บรรยากาศฝนตกลินเบิดมื้อพี่น้องปองปาย กับน้องเทกาเทกาทุยะอ่ะทุยะปะลุงทุยะ เออทุยะปะลุง น้องวันใหม่เข้าไปในบ้านหาน้องนาเบีย ทุยะทุยะเอาบ่ขึ้นทุยะได้ไหนทุยะได้ ทุยะ สองมือลูกสองมือ เอาทุยะก่อน หากระตื่นนอนน้องเทกา เพราะว่านานผักบัวสจิ้วยังบ่แล้วพี่น้องยังปลูกบ่แล้วก็เลยได้ตัดอีกตื่มอีกเพราะว่าอันลกเมื่อวานนี่เด้ พอจิ้วลกออกเมื่อวานนี่เด้นานหนึ่งยังบ่ทันเราปลูกพี่น้องเอ้ยก็เลยมานั่งตัดหอมบรรยากาศฝนตกลีนเบิดมื้อพี่น้องหนาวแท้นะว่า หนาวอีหลีเด้พี่น้องแต่ว่าสจิ้วบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว หนาวเย็นแบบฝนตกเย็นๆนะพี่น้องคิดภาพออกบ่พี่น้อง แบบเย็นเยือดเย็นเลยอ่ะเย็นมาก เย็นแห้งพี่น้องค่ะ นะสจิวก็มานั่งตัดผักบัวแต่ว่าน้องไทกาตื่นแล้วที่แรกว่าสิลงไปปลูกแต่ว่ามันยังตัดบ่แล้ว น้องไทกานอนหากระตื่น วันนี้น้องนาเบียไม่ได้ออกมา เพราะว่าฝนตกพี่น้องน้องนาเบียเลยไม่ได้ออกมา ฝนตกลิ้นเบิดมือเลยคันลิ้นแบบนี้หาลิ้นดนพี่น้อง คันลิ้นแบบนี้หาเฮิงเบิดมือเบิดคืนโอ้ยลูกเอ้ย มันสิหกเคลื่อนน่ะนะลูกเก็บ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 ไว้ อย่าเห็นอันนั้น ฮุบฮุบฮุบใส่กระตะกะ เออฮุบใส่ลูกฮุบใส่ฮุบใส่ อืม ฮุบใส่มันเบิด เร็ว โหละฝนตกลิน ตกลินผันหนาวหนาว นอนเมื่อคืนนี่ก็หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวเทหนาวว่านอนกลางคืนก็ได้ อุ๊ยน้องไทกาสะ น้องไทกาสะไก่สะบัดมาคันอันอยู่ในใกล้ๆบ่ หึ เก็บเก็บลูกเก็บฮุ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 บ ฮุบใส่กระจาดเลยเร็วเร็วเร็วมันเปื้อนอะไรนี่ ฮุกอะไรนี่นี่แหละ นอนพะนอนบ่เฮิงพี่น้องนอนน้อยเดียวนึงบ่พอสิได้ว่าเฮ็ดอิหยังแล้ว เราจิว่าสิลงไปนิบพักบ่ได้ลงแล้วนี่ ตื่นแล้วเด้ ลูกหลับปัญหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลูกหลับปัญหาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้พักเด้อสิบอกให้ให้ว่าให้ว่าลูกหลับเฮาสิได้นอนนำบ่ได้นอนเด้อค่ะ ลูกหลับซะจิวก็แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โลดพี่น้องบ่แม่นสิลูกนอนก็ได้นอนเด้อ ไม่ได้นอนนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกหลับแล้วเราจะได้นอนพักผ่อนนะ ลูกหลับปุ๊บเฮาก็แล่นหาแนวเฮ็ดโลด อ๋อมันแห้งลมนะลูก ลมปลิวเบิดเลยค่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ลมปลิวเบิดแล้วนะ เก็บเก็บเก็บ แม่จะเอาไปจูดไฟ เก็บเก็บเก็บใส่กระจาดเร็วเร็วเร็ว ลมพัดนะ หอมป้อมก็กำลังอบพี่น้องเอ้ย หอมป้อมเช้าจิ้วก็สิอบประมาณสามคืนพุ่นแหละจังสิไปลงจังสิปลูกมันจังออกไว แต่จะจะไปขอขี้แกบน้ำนองดาวมาใส่ซะก่อน หอมป้อมเช้าจิ้วสิไปขอขี้แกบน้ำนองดาวซะก่อน จักสองสอบ อืมฝนก็ฝนเลยค่ะ ฝนตกลิ้นมันก็บ่ได้แห้งดอกแต่ว่ามันลิ้นไปปล่อยเบิดมือหั้นนะ ถ้าแม่นแห้งนั่นเซาไว้ แห้งอ้าอ้าอ้าลงมาน่ะเซาไว้พี่น้องแต่ว่านี่มันตกลิ้นแล้วมันนานเซา โอ้ย ฮุบลูกฮุบมันน่ะน่านั่นเห็นบ่ลมมาละบาดนี้เอ้าปิวหกไปเบิดบาดนี้ ลมมาแล้วเห็นบ่ลมไปไว้ลมมาแล้วลมมาแล้วพัดไปเบิดแล้วพูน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  ปิวไปเบิดแล้วบาดนี้ ฮุบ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  นี่พี่น้อง ได้โลปลายได้นี่บ่ฮอดสองกิโล แต่มันบ่พอตัดแล้วก็สิลงไปนิบน้ำ เอาน้องไทก้าเข้าน้ำบ่ได้มุ่นเบิดผักนะ น้องไทก้าเข้าสวนน้ำแม่มุ่นเบิดผักแม่ นั่นเสียงโลผลน่ะอ้าที่โตฝนกับฝนแท้ๆนี่ ฝนกับฝนแท้ๆลมกับลมแท้ๆหนาวเด้หนาวเด้เอาไปนอนตุ้มผ้าห่มไป อืมหกไปเลยโอเคแล้วพี่น้องฉันสิขอตัวไปสักก่อนเด้อพี่น้องยังบ่ได้แล้วนี่ยังบ่ได้อันนี้น้องไทก้า ล้นแล้วก็สิเก็บซะก่อนแล้วจังสิเฮ็ดใหม่สิเอาไปปลูกเบิ่งซะก่อนนะมันพอหรือบ่พอเพราะว่ามันยังบ่หลายเนาะถ้ามันบ่พอก็คือจะได้มาตัดใหม่นะคะพี่น้องคะโอเคค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะการตัดฝักบัวนี่ก็นี่พี่น้องตัดแบบนี้แล้วก็เอาไปลงเลยนี่เสียบจุบเสียบจุบเสียบจุบโลดพี่น้องบ่ได้ยากนะคะง่ายๆโอเคละพี่น้องสำหรับมื้อนี้จิวก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องไทก้า น้องไทก้า เปเป๊ เปเป๊ เก็บเก็บเอากวาดมากวาดมากวาดมาเร็วๆหกบ่เลยกวาดมาให้แม่แม่ อย่ามาเบเบ้ได้ หืม เบเบ้ เอามากวาดมากวาดมากวาดมาเร็วๆอู้ หกบ่เลยเอามาเก็บมาซอยกัน เก็บมา โอ้หมอนี่ มันลมน่ะพัดปลิวไปเบิดเลยหกเบิดเลย หูเต็มอยู่หูโอ้ย ไอ้กะเอ้ย กวดมากวดมาลูกก่อนลูกลูกลูกซะก่อน ลูกไว้ไว้ ลูกลูก เอามาเก็บมา ลูกซะก่อนมาห้ามน่ะ เออเก็บมาเก็บมา เก็บมา เก็บมา เก็บ